อ่าถึงแล้วครับทุเรียนฟาร์มที่ปีนัง ข้างข้างหลังนี้จะเป็นฟาร์มนะครับ จะ มีต้นต้นทุเรียน
Yeah, yeah, you can go inside.
อยู่ด้านหลังเห็นไหมมีลูกทุเรียนจอดรถปุ๊บก็จะเห็นทุเรียนเลย
对呀，还还
ข้างในก็จะมีเข้าไปชมฟาร์มได้แล้วก็ทางด้านหน้านี่ผมมากับเพื่อนนะมากับเพื่อนชาวมาเลเซียมีสาวด้วยมีหนุ่มๆด้วย
还大家可以坐着吃的，可以吃下去。
ตรงนี้ข้างหน้าก็จะมีจัดเป็นที่ให้ชิมทุเรียนนะครับเดี๋ยวเราจะไปชิมทุเรียนกันที่หน้าฟาร์มแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปเที่ยวในฟาร์มกัน เนี่ย
Yes.
durian farm
Yeah, this is durian farm, the famous uh Balik Pulau durian farm.
อ่า the name farm is
The name of the farm is uh, six seven five.
บาลิกุลา อ๋อ มาถึงฟาร์มแล้วนะเป็นฟาร์มทุเรียนชื่อว่า
Yeah.
หกเจ็ดห้า บาลิกุลา is a city name
Balik Pulau, yes, is a small city.
อ๋อโอเคเรามาถึงสวนทุเรียนแล้วนะครับก็วันนี้จะพามาชิมทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์ของประเทศมาเลเซียอยู่ที่เกาะปีนังนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเข้าไปกันเลย
อ๋อ
Kacang hijau อ่ะ kacang hijau
อืม Kacang hijau, kacang hijau.
Kacang hijau.
ตัวแรกนะ
โอ้
โอ้ ดูเหมือนจะ creamy creamy นะครับแต่เราลองชิมดู creamy จริงไหม What is this อ่ะ Second one อ่ะ
อืม
ได้มาแล้วครับทุเรียนห้าสายพันธุ์ที่ฟาร์มชื่อว่าหกเจ็ดห้านะครับที่ปีนังก็ออกมาจากนอกเมืองสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงตอนนี้ทางฟาร์มเขาได้เตรียมทุเรียนห้าสายพันธุ์ไว้แล้วแล้วก็ผมมีเพื่อนมาด้วยนะเป็นทั้งเพื่อนท่องเที่ยวแล้วก็เพื่อนที่เป็นแบบผู้เชี่ยวชาญด้านทุเรียนเดี๋ยวจะให้เพื่อนผมเพื่อนเพื่อนผมมาช่วยกันรีวิวนะครับทุเรียนแต่ละสายพันธุ์แล้วก็เพื่อนผมบอกด้วยว่าต้องชิมทีละสายพันธุ์ต้องเรียงแบบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ได้ไม่ได้ตามที่เขาต้องการต้องการ so which one we should start first?
Yeah, this is the uh, the the sequence is like this from the mildest flavor until the strongest flavor here.
อ๋อ starting from โอเคเริ่มจากเบาๆไปถึงหนักๆเขาบอกอย่างนี้
So so we start from uh, this kacang hijau, which is a green pea durian, then followed by D six hundred, then the uh, Dou Gan Hong, then this uh, Hao, then the last one is the Capri. Capri is the best.
อ๋อ ถ้าเขาให้เริ่มจากเบาๆคำว่าเบาๆก็คือมันก็จะไม่ค่อยขมคือ คนที่มาเลเซียเขาค่อนข้างจะชอบแบบแนวขมๆนะครับฉะนั้นคำว่าเบาคืออาจจะขมน้อยหรือจะหวานไม่แน่ใจนะยังไม่เคยลองแต่ตัวสุดท้ายบอกว่าอาจจะขมมากฉะนั้นเดี๋ยวลองชิมทีเราต้องลองจากเบาๆไปหาหนักโอเค let we start โอเค
Yeah, come.
ฮะ with that
Yes.
chicken
Yes.
yeah you try first and lady first อ่ะ
Lady first.
Okay.
อ่า this is อ่า
Wow, very fluffy, yeah.
Oh.
Kacang hijau kacang hijau
Very soft, huh?
ตัวที่เบาสุดนะ
The smell is very good.
Okay. Oh.
อืม
Very creamy.
What do you think?
Yeah, the, the smell is it's bring a little bit bitter, but it's really good. <laughs>
คือตัวเนี้ยก็จะบอกว่าเขาบอก creamy ครับแล้วก็ขมนิดหน่อย น่าจะถูกใจคนไทยเพราะว่าความขมน้อย มีความหวานปานกลางแล้วก็ creamy เนื้อครีมก็จะไปทางชะนีกับก้านยาว แต่ว่าไม่ไม่ creamy ขนาดก้านยาวแล้วก้านผมว่าก้านยาวครีมกว่านะครับแต่ว่าใกล้เคียงรสชาติคนไทยชอบครับ ผ่านไปแล้วตัวแรกนะครับ ตัวที่สองบ้าง ตัวนี้ D หกร้อย D หกร้อย ก็หน้าตาผมรู้สึกว่าเนื้อมันคล้ายๆหมอนทองนะครับ แต่ว่าลูกมันเนี่ยทรงสวยมาก ก็เดี๋ยวให้เพื่อนผมช่วยๆกันรีวิว โอเคครับ to eat.
Okay, time to eat.
Yeah.
Come, eat this first.
Try first. 肉，它肉是比较
เนื้อจะไม่ค่อยแน่นนะจะมีความเหลวๆนิดนึงแล้วก็มีความหวานมากกว่าตัวเมื่อกี้ไม่ค่อย creamy เลย creamy น้อยมาก แล้วก็ความหวานก็ปานกลางไม่หวานมาก เนื้อมันน่าจะประมาณน้องๆหมอนทองครับ แต่ความหวานน้อยกว่า ก็น่าจะถูกใจนะ คนไม่ค่อยชอบ creamy แล้วก็ไม่ชอบหวานมากน่าจะชอบตัวนี้ตัวที่สองก็คือ D หกร้อย How do you feel for the D six hundred?
There's a kick after you eat inside. After you eat, then there's a kick flavor of the durian.
What about you?
It's more wet and then uh really soft the the milk.
อืม
Yeah.
And the flavor is uh, stronger than the first one.
Yes.
ก็เขาบอกว่าหวานกว่าตัวแรกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะเละๆนิดนึงมันจะเละๆนิดนึงนะครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองตัวถัดไปกันเลยแล้วกันครับ ตัวที่สามตัวที่สามก็คือตัวนี้ครับโตกันฮะโตกันฮง
Yeah.
ตัวนี้ก็จะออกส้มๆนิดนึง เดี๋ยวไม่ให้เสียเวลาชิมกันเลยโตกันฮงมีความแน่น โอเค you try try.
Yeah, the color is look nice compared to the previous two.
อืม
It's a golden red red color. Yeah.
Mm.
อืม
This one a bitter flavor.
Mm.
Bitter flavor.
And cream uh, more creamy than the second one,
Also creamy. Yes.
Yes, also creamy, but
but I think the first one better in creamy,
yeah.
Ah,
similar creamy,
yes. This is creamy.
but the taste is different.
Uh, creamy and more wet a little bit.
Uh, drier a little bit.
Then uh, the the bitter is more strong than the the first one.
อ่าก็เขาบอกว่าตัวที่สามเนี่ย ก็จะเป็นแนว creamy creamy ตัวเนี้ยคล้ายๆกับตัวแรก แต่ว่ารสชาติจะหวานกว่า และก็ขมกว่าเพราะอย่างที่บอกไว้แล้ว เราจะเรียงตามระดับความขมแล้วกัน ผมว่าเขาเรียงระดับความขมจากหวานไปหาขมนะครับแต่ตัวที่สามก็เพิ่มความขมมาแต่ไม่ขมมากนะครับ ยังมีความติดหวานนิดนึงหวานอมขมผมว่ากำลังดีอ่ะผู้ใหญ่น่าจะชอบครับ แล้วก็ creamy ไม่เละอยากอยากกินแล้วมันไม่เละครับ อืมถัดไปครับ เรามาถึงตัวที่สี่แล้วนะครับ ตัวที่สี่ก็คือตัว สิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดหรือเขาเรียกว่า Tree House ไม่มีภาษาอังกฤษตัวนี้ภาพข้างนอกก็จะดูเหลืองๆนิดนึงเหลืองจางๆนะครับ ลองชิมเลยแล้วกันไม่พูดมาทำเพลงไม่ค่อยเละมาก มีความเละกว่าเดิมนิดนึง ตัวนี้ก็ creamy creamy แต่ว่าไม่มาก แล้วก็ความหวานนิดหน่อย แต่ว่าความขมเริ่มเพิ่มขึ้นมา ลองฟังจากเพื่อนผมบ้าง
This one is more bitter than the previous one,
เนี่ย
and then the it has a strong smell of like a little bit of with alcoholic.
อ๋อใช่ครับ ผมก็เห็นด้วยนะ มันรู้สึกเหมือนเหมือนมีแอลกอฮอล์ผมผมไม่ใช่คนดื่มแอลกอฮอล์แต่ว่าก็รู้สึกมันมีความเป็นแอลกอฮอล์อย่างที่เขาว่าครับฉะนั้นถ้าใครชอบดื่มเหล้าเนี่ยแนะนำให้ลองตัวนี้หมายเลขสิบเอ็ด Are you agree? This is a little bit uh, bitter and have the, some feeling like uh, you drink alcohol.
Yes.
Mm.
And uh, aftertaste is strong. The smell.
Mm, so strong นะ
Yeah, strong. Stronger than this one.
อืม อืม
The second strongest for now.
ตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายที่ตัวเนื้อเนี่ยมันนวลๆนะครับ แล้วก็จับมาปุ๊บเละอะเละอะบอกเลยว่าเละ What do you feel for this?
This is the best, I think, among the all the five.
อืม
Because before I test it, I already smell the, the very strong of the durian smell is very best.
ต้องบอกก่อนนะครับว่าต่างชาติก็ต่างกับคนไทยนะ ต่างชาติก็ชอบกลิ่นแรงๆแต่คนไทย เราพยายามลดกลิ่นเขาบอกว่ากลิ่นแรงๆก็ชอบ
Very strong flavor.
แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับเรื่องกลิ่นก็แรงสุดนะครับแต่ว่ารสชาติเนี่ยความขมอันดับหนึ่งในในในห้าตัวเนี้ยความขมแต่ว่ามีความหวานปนเนี้ยหวานขมกลมกล่อม Are you agree? It's a mix between bitter and sweet นะ
Yes.
Yeah, it's more stronger in in bitter.
This is also strong.
Yeah.
I think the flavor strong.
แล้วก็
It's not only bitter, it's been a bit, little bit sweet, and then the smell because of the strong smell, so it's made it the best.
Texture also good.
แต่ก็อร่อยนะครับ มันมันกลมกล่อมมันมีความกลมกล่อมระหว่างหวานนิดๆแต่ว่าขมไม่ต้องมากแต่กินได้ผมว่าเด็กๆก็กินได้อร่อยดี
อร่อยมาก
ก็หลังจากอิ่มทุเรียนแล้วนะครับเขาก็ต้องมาดื่มน้ำเกลือคือเอาเกลือผสมน้ำเปล่าแล้ว แล้วใส่ในเปลือกทุเรียนแล้วก็ดื่มกันตรงๆเลยนะครับ เพื่อให้ร่างกายมัน balance เพราะทุเรียนทุเรียนมันร้อนเพื่อนผมก็ทำตามลดความร้อนในร่างกายนะครับ ให้กลับมาสู่สภาพปกติ เพื่อสุขภาพที่ดีโอเค
Durian. Yeah. Sing.
แปลว่าชนแก้วหรือว่าหมดแก้วของบ้านเราเองครับเขาเรียกหยำเซ็ง
You can see there got some durian over there.
อ่า can see durian
Wow, the it's very big one already.
อ่า
So, but it's not the time to falling down.
อ่าทุเรียน sorry อ่า
Oh, oh, ah, you can see?
อ๋อทุเรียนตกลงมา
Wow.
ก็ที่นี่นะครับเขาทำอย่างนี้เขาเอาตะข่ายมาลองไว้เลย เวลาทุเรียนตกลงมาก็ไปเก็บได้เลยเมื่อกี้คุยคุยกันอยู่ทุเรียนตกลงมาเฉยเลยโอเคกิน can you help me
Careful.
อ่าโอเค
Yeah, yeah.
นี่นี่นี่เจ้าของไม่อยู่ เดี๋ยวแอบเอาทุเรียนไปกินกันนี่ครับ สุกจากต้นสุกจากต้นเจ้าหนุ่มพาเที่ยวครับสวนทุเรียนหกเจ็ดห้าเป็นสวนของญาติญาติของเพื่อนๆผมเองครับก็เข้ามาในสวนนะครับ คือทุเรียนที่นี่เขาปลูกบนบนเขา ก็จะมีแอบเหนื่อยเดินขึ้นมา ตามเราไปเลยนะครับไปชมทุเรียนกัน
ยา Sing.